บ้าล็อกตัวสุดท้ายคือออกยากแต่ จบยากจบง่าย
เออ เบิดเรื่องเบิดเล่าบ่ต้องห่วงหยังแล้วบาดนี้เฮาพ่อใหญ่ฮีโน่เอ้ยสมบุกสมบันคักว่าเฮา
นะ โอ้ยบ่เรื่องบ่เล่าแล้วบ่ต้องห่วงหยังหยังละบาดนี้บ่ยังเอ้ย
อ้าย เบิดเรื่องเบิดเล่าล่ะบ่ต้องห่วงอีหยังอีกแล้วเพราะหยังอีโน่เอ้ย <coughs> เดี๋ยว
ทำไมวะ
เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยว
พ่อใหญ่ฮีโน่เอ้ย
อืม
อ้า
เบิดเรื่องเบิดเล่าบ่ต้องห่วงหยังแล้วบาดนี้เฮา
บ่เรื่องบ่เล่าบ่ต้องห่วงหยังละบาดนี้เฮา
อ้าย เบิดเรื่องเบิดเล่าล่ะบ่ต้องห่วงอีหยังอีกเฮาเพราะหยังฮีโน่เอ้ย
สมบุกสมบันคักเฮาเนาะมันบ่แม่นเด้นี่ มันมันซ้ำกัน
เออ เบิดเรื่องเบิดเล่าบ่ต้องห่วงหยังแล้วบาดนี้เฮา
เบิดเรื่องเบิดราวบ่ต้องห่วงหยังแล้วบัดนี้เฮา เอาไหม
อ้าย เบิดเรื่องเบิดเล่าล่ะบ่ต้องห่วงอีหยังอีกแล้วเฮา
พ่อใหญ่ฮีโน่เอ้ย
เพราะหยังฮีโน่เอ้ย
สมบุญสมบุกสมบุกสมบันคักเนาะเฮาเนาะ
สมบุกสมบันคักเนาะเฮาเนาะ
เจือมันก็แน่นอนของมันอยู่ดอกเว้ยสมพ่อมันบ่ค่อยเว้าค่อยจาเนาะแต่ก่อนตะกี้ก็ได้บ่ได้แค่ละบักคำดวงเขาสิงร่างมัน เจือมันก็แน่นอนของมันอยู่ดอกเว้ยสมพ่อมันบ่ค่อยเว้าค่อยจาเนาะ
ถึงมันก็แน่นอนของมันอยู่ดอกเว้ยแต่ว่ามันบ่ค่อยบอกค่อยจาเนาะ
บักจืดมันก็แน่นอนของมันอยู่ดอกเว้ย สัมพอมันบ่ค่อยเว้าค่อยจาเนาะ บัดใดแท้ หมอทำคำดวง
แต่ก่อนตะกี้ก็ได้บ่ได้แค่ละบักคำดวงเขาสิงร่างมัน
แต่ก่อนตะกี้ก็ได้
นะ
แต่ก่อนตะกี้ก็ได้ บัดใดแท้ละหมอทำคำดวงเขาสิงล่างมัน
สาข่อยก็ว่าคือเจ้านั่นล่ะ
ข้อยก็ว่าเขาเจ้านั่นล่ะ
ข่อยก็ว่าคือเจ้านั่นล่ะ
เออเป็นหยังเจ้าคือบ่พาข่อยขี่รถใหญ่เมื่อบัวเก่านำเขาซั่น
เออหยังเจ้าคือบ่พาข่อยขี่รถใหญ่เมื่อบ่ก่อนพอซั่น
เออ เป็นหยังเจ้าคือบ่พาข่อยขี่รถใหญ่เมื่อบัวเก่าน้ำเขาสั่น คือเดี๋ยวมานั่งเกียน
แว่เบิ่งไม้เบิ่งไหลไสเนาะแต่แต่ดอนแค้นมาฮอดโศกน้อยครับบ่เห็นเจ้าแว่ไสได้ล่ะ
แว่แว่บ่ใหม่เมืองไหนใส่เนาะ แต่จากดอนแคนมาหาสูกหน่อยนี่ก็บ่เห็นแต่แว่ใส่ได้ล่ะ
แวะเบิ่งไม้เบิ่งไหลใส่หนอ จากดอนแค้นมาหา จากดอนแค้นมาหาโศกน้อยก็บ่เห็นเจ้าแวะใสได้ล่ะ
รถกับบ่แม่นเขาขึ้นมาอยู่หน้าเพียงนี่บ่เดี๋ยวนี้ได้ยินบักแก้วมันเว้าว่าไปส่งอีตาลแล้วมันสิขึ้นมาเอาไม้อยู่หน้าเพียงปีบ่แม่นบ่
รถกับบ้านเขาขึ้นมาเห็นหน้าเพียงนี่บ่เดี๋ยวนี้
รถกับบ่แม่นเขาขึ้นใหม่อยู่หน้าเพียงนี่บ่เดี๋ยวนี้
ได้ยินบักแก้วว่าเพิ่งเมื่อส่งเขาอีตานแล้ว
ได้ยินบักแก้วว่า ได้ยินบักแก้วว่าเมื่อส่งเขาอีตานแล้วก็สิลบมาหน้าเพียงอีกบ่แม่นบ่
ก็สิลบว่าพี่อีกบ่แม่นบ่ ก็สิลบมาไม่พี่อีกบ่แม่นบ่
ได้ยินบักแก้วว่าไปส่งอี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไว้แล้วเงา
รถกับบ่แม่นเขาขึ้นมา
รถกับบ่แม่นเขาขึ้นมาให้พี่บ่เดี๋ยวนี้
อยู่หน้าเพียงพี่บ่
อืม
รถกับบ่แม่นเขาขึ้นใหม่อยู่หน้าเพียงพี่บ่เดี๋ยวนี้
ไหนยังบ่
ได้ยิน ได้ยินบักแก้วว่าไปส่งอีตานแล้วก็สิลบมาอีกเทื่อหนึ่งบ่แม่นบ่
โอ้โหจังซั่นบ่คันเขาบ่ทันมาเฮาก็ขี่แท้ๆละบาดนี้ติปัญหา บ่แท้ๆละบาดนี้ติ
โอ้จังซั่นบ่
โอ้จังสั้นบ่
บ่แท้ๆแล้วที่บัดนี้ปัญหาน่ะ
เบิดแท้ๆแล้วว่าตีบัดนี่ปัญหาน่ะ
บ่ตะกี้ก็เก่งอยู่แต่ในบ้านดอนแคนบ่ได้ละฮอดบัวโคกโศกขามบัวเก่าเลยเนาะเจ้าเนาะ ว่าตะกี้ก็เก่งอยู่
ตะกี้ก็ ตะกี้ตะกี้ก็เก่งอยู่แต่ ตะกี้ก็ตะกี้ก็เก่งอยู่ อยู่แต่บ้านดอนแคน
แต่กี้ก็เก่งแต่อยู่บ้านดอนแคน
แต่นี่ฮอดบัวโคกโศกขามบัวเก่าแล้วเนาะเจ้าเนาะ
เดี๋ยวนี้ฮอดบัวโคกโศกเก่าโศก
โศกขาม
โศกขาม บัวเก่า
บัวเก่าอืม เอา
เดี๋ยวนี้ฮอดบัวโคกโศกเก่า โศกขาม
บัวเก่าอืม
บัวเก่า
เอา
เดี๋ยวนี้ฮอด โศก
บัวโคกโศกขาม
บัวโคกโศกขาม
บัวเก่า
เดี๋ยวนี้ฮอดบัวโคกโศกขามบัวเก่าเลยเนาะเจ้านี่เนาะ โอ้ยุงพี่ตัว
หน่อยฝนตกไหม
มียุงไล่เสย
เออก็ได้ยินว่าเจ้าสิเขาเล่าสมบูรณ์อยู่บ่
เออเคยได้ยินว่าเจ้าสิเขาเราสมบูรณ์อีกบ่
เออ คือได้ยินว่าเจ้าสิเขาเล่าสมบูรณ์อีกบ่
ตกลงแล้วเจ้าสิไปขอแม่อีผ้าแม่นบ่
ตกลงแล้วเจ้าสิไปขอแม่อีพานบ่
ตกลงแล้วเจ้าสิไปขอแม่อีผ้าแม่นบ่
แน่ผู้ใหญ่หาเราคือบ่ได้มานำสั่น
เนี่ยผู้ใหญ่หาเราคือบ่ได้มานำซั่น
แน่ ผู้ใหญ่หารเราคือบ่ได้มานำสัตว์
ไปเว้าไปจากันให้มันเรียบร้อยว่าติ
ไปเว้าไปจา ว่าไปเว้าไปจากันให้มันเรียบร้อยไปติ
ไปเว้าไปจากันให้มันเรียบร้อยว่าติ
โอ้เจ้านี่ก็ดีเนาะจะว่าป่านนี้ล่ะก็ยังโง่ขึ้นไปหากันอีกอยู่
โอ้เจ้านี่ก็ดีเนาะจะว่าปานนี้ก็ยังโง่ขึ้นไปหากันอีกอยู่
โอ้เจ้านี่ก็ดีเนาะจนว่าป่านนี้แล้วยังโง่ยังโง่ จนว่าป่านนี้แล้วยังโง่ขึ้นไปหากันอีกอยู่
บ่แม่น
โอ้
อีกอยู่เนาะ
ดีเนาะ
โอ้เจ้าดีเจ้านี่ก็ดีเนาะ
โอ้เจ้านี่ก็ดีเนาะ จนว่าป่านนี้แล้วยังโง่ขึ้นไปหากันอีกอยู่เนาะ
เอาแม่นวะ
เอาแม่นวะ
เอาแม่นหวะ
เขาก็ป้าเจ้านั่นแล้วแล้วเจ้าไปเรียนย่านกเนาะเอาย่านกมาอยู่นั่นแหม
เขาก็ป้าเจ้ากันแล้วเจ้าไปได้ยันยันนกเนาะ
เขากับป๋าเจ้านั่นแล้วแนวเจ้าไปเรียนน้ำยายนกเนาะ เอายายนกมาอยู่น้ำวะนี่แหม่ เขาก็สิเครียดตัว
น้ำข่อยน่ะว่าน่ะเจ้าก็เห็นอยู่เนาะใจข่อยเลย
พ่นนะ
พวนน่ะ
ทางออกไปน้องดินดำก็ดีละเด้ล่ะเมื่อนาเฮาไปยามย่านกบ่
ทางออกไปน้องเด่นดำก็ดีเลยได้อล่ะ หัวหน้าออกพักออกไปทักคนเข้าไปยามยันนกบ่
ทางออกหนองดินดำก็ดีละเด้ล่ะ งวดหน้าเขาออกไปทั้งพุ่นบ่ไปยามยายนก
บ่แม่น บ่แม่นเอาไปเลย ทางออกไปน้องดินดำมันก็ดีเลยได้อล่ะ เมื่อหน้าเขาออกไปทางคนเมื่อหน้าเขาออกไปน้องดินดำ เขาไปยามยันนกบ่ หัวหัวนำเลย
ทางออกไปหนองดุน ทางออกไปหนองดินดำก็ดีละเด้ล่ะ เมื่อหน้าเขาออกไปทางหนองดินดำไปยามยายนกบ่
โอ้ยก็จะสไตล์น้องดินดำคนเลย
มันมีสองหนองดินดำเด้เจ้าวะ
บ่แม่น
ทางออกไปน้องดินดำก็ดีละเด้ล่ะเมื่อนาเฮาไปยามย่านกบ่ โอ้
สินะ
อืม
เอา
ทางออกไปหนองดินดำก็ดีละเด้ล่ะ เมื่อหน้าเขาออกไปยาม
เมื่อหน้า
เมื่อหน้าเขาไปยามยายนกบ่
เอาเจ้าบ่ไปเบิ่งไม้บ่ก็ไปเบิ่ง
เอาเจ้าบ่ไปเบิ่งใหม่บ่
เอาเจ้าบ่ไปเบิ่งใหม่บ่
นั่นไปฮอดพุ่นแล้วก็สิบ่แวะไปยามกันแน่บ่
นะไปฮอดพุ่นก็สิบ่ไปฮอดพุ่นแล้วก็สิบ่แวะไปยามกันนี่ กันแน่หวะ
น่า ไปฮอดพุ่นแล้วก็สิบ่แวะไปยามกันแน่หวะ <laughs>
เว้าไปเว้ามาข่อยละเงิดเจ้า
ว่าไปว่าบ้านข่อยละเงินเจ้าเว้ย
เว้าไปเว้ามาข่อยละเงิดเจ้าเว้ย
คนก็บ่แม่นว่าคนหน้าตาดีรอก็บ่รออ้วนขี้โปอ้างลางอยู่แต่ยังมีคนแต่งห่อผ้าแลนำอยู่เนาะ คนก็บ่แม่นว่าคนหน้าตาดี
คนก็บ่แม่นคนหน้าตาดีรอก็บ่รอขี้โพอักลางอยู่
คนก็บ่แม่นคนหน้าตาดี รอก็บ่รอขี้โพก็อ้างล่างอยู่ปานนั้นเขายังห่อผ้าหนีมานำอยู่โอ้ย
ปานนั้นเขายัง ปานนั้นเขายังห่อผ้าแนะนำอยู่
ปานนั้นเขายังห่อผ้าแล่นนำอยู่โอ้ย เงิดหลาย
ว่านน่ะ แต่แต่นี่ล่าว่าติ
ว่าน่ะหัวแล้วก็แล้วแต่ลีลาว่าติ
พวนน่ะ <laughs> แล้วแต่ลีลาวะติโอ้ยเนาะ
แต่จักสิเฮ็ดจังไดแล้วว่าติแค่นั้นแล้ว
ก็จักสิก็จักสิจังได๋แล้วว่าติ
ก็จักสิเฮ็ดจังไดแล้ววะติ
เออยังอีกผู้หนึงเด้บัดนี้ ฮะ
เออ
หมอลำจันหอมอย่างดี
เออยังอีกผู้เออยังอีกผู้หนึงในบัดนี้
เออ ยังอีกผู้หนึ่งเด้บาดนี่ เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมอลำจันหอมฮะหมอลำจันหอมอย่างดีเจ้าสิเอาจังไดบัดนี้เอา
หมอลำจันหอมหมอลำจันหอม
หมอลำจันหอม
หมอลำจันหอมนั่นนี่
หมอลำจันหอมนั่นเด้เจ้าสิเอาจังไดเอา
มันก็ติดกันเนาะได้น้อยสองตัวนั่น
มันก็ติดกันเนาะได้หน่อยสองตัวนะ
มันก็ติดกันเนาะเด็กน้อยสองตัวนั่น
นั่นเออก็สิฮู้จักกันตัว
เออก็สิฮู้จักกันตัว
เออก็สิฮู้จักกันตัว
ว่าก็เป็นตาละตัวอยู่เด้พ่อใหญ่ฮิโน่เอ้ย ว่าก็เป็นตา ว่าก็เป็นตาละตัวอยู่เด้พ่อใหญ่ฮิโน่เอ้ยเบิ่งเล่าเงา การเว้าการจาก็บ่คือเก่า
ว่าเป็นแต่ละตัวอยู่เด้พ่อใหญ่ฮีโน่เอ้ยเบิ่งเล่าเงาการเว้าการจาก็บ่คือเก่า
ว้าย ก็เป็นแต่เลือโตนอยู่เด้พ่อใหญ่ฮิโน่เอ้ย เบิ่งเล่าเหงา การเว้าการจาก็บ่คือเก่า
ก็บ่คือเก่าเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยยามเราเห็นเจ้าหันข่อยสัมผัสได้
การเว้าการจา
เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย
เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย
ยามเราเห็นเจ้าหัน
เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย
เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย ยามเราเห็นเจ้านั่นข่อยสัมผัสได้
แม่นเจ้าเสื้อข่อยนี่ข่อยว่าเรามักเจ้าเด้
แม่นเจ้าเสื้อข่อยนี่ข่อยว่าละมักเจ้าเด้
แม่นเจ้าเสื้อข่อยนี่ข่อยว่าเรามักเจ้าเด้
บ่รับจันหอมน่ะพ่อใหญ่ฮีโน่แม่
หมอลำจันหอมนั่นพ่อใหญ่ฮีโน่
หมอลำจันหอมนั่นพ่อใหญ่ฮีโน่
แม่นห่วยเจ้าเสื้อข่อยนี่โอ้
แม่นข่อยเจ้าเสื้อข่อยนี่
แม่นห่วยเจ้าเสื้อข่อยนี่
นี่เนาะแม่ก้นต้นต้นขอเชิญมาลำ
แม่กุนตนตนละขอเชิญมาลำ <laughs>
เออได้ยินจะบอกจังซี่ข่อยมีความรู้สึกว่าดูดีขึ้นตัว
เออได้ยินเจ้าจังซี่ข่อยแล้วมีความรู้สึกว่าเจ้าดูดีขึ้นเจ้าดูดีขึ้นเลย
เออ ได้ยินเจ้าเว้าจังสี่ล่ะข่อยมีความรู้สึกว่าเจ้าเบิ่งดีขึ้นเว้ย
บ่บ่บ่
ดูดีเลยวะ
อืม เออพอได้ยินเจ้าจังซี่ข่อยมีความรู้สึกว่า
เออ พอได้ยินเจ้าเว้าจังสี่น่ะข่อยมีความรู้สึกว่าเจ้าดูดีขึ้นเว้ย
เจ้าหั่นล่ะก็ว่าไปเนาะ
เจ้าหนละ
เจ้าหั่นละ
ข้อยบ่เคยเห็นเจ้าอ่อนโยนแบบนี้จักเทื่อพ่อใหญ่ฮีโน่อีหลีอีหยังมาเข้าเจ้านี่
ข่อยบ่เคยเห็นเจ้าอ่อนโยนแบบนี้จักเทื่อพ่อใหญ่ฮีโน่
ข่อยบ่เคยเห็นเจ้าอ่อนโยนจังสี่จักเทื่อพ่อใหญ่ฮีโน่
อีหลี
อีหลีเด้
ไม่หยังมาเข้าเจ้านี่
แม่นหยังมาเข้าเจ้านี่
ซี่ก็แม่นอยู่ดอกว่าเจ้าก็ยังเว้าน้องหัวม่วนอยู่เนาะ
แม่นจะดอกว่าเจ้าก็ยังเว้าโน้หัวมันอยู่เนาะ
ก็แม่นอยู่ดอกว่า เจ้าก็ยังเว้านัวหัวม่วนอยู่เนาะ
บ่ว่าสิอยู่ในสถานการณ์แบบใดหมู่ไปนำเนี่ยก็มีแต่คนมั่นใจก็ได้ไปกับเจ้านั่น
บ่ว่าสิอยู่ได้เว้ย บ่ว่า บ่บ่ว่าสิมีเรื่องมีราวเป็นอิหยังก็แล้วแต่
บ่ว่าสิมีเรื่องมีราวเป็นอิหยังก็แล้วแต่
หมู่ไปนำน่ะเขาละมั่นใจในตัวเจ้าเลย
หมู่ไปนำนั่นเขาละมั่นใจในจุ
หมู่ไปนำน่ะเขาละอุ่นใจเลย
หมู่ไปนำนั่นเขาละอุ่นใจแท้ อืมไม่โดน
มันก็แม่นอยู่ดอกว่า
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 พุ่นเออก็สมมุติแม่นเจ้าเฮ็ดนำเล่าดีเนาะ
เออก็ซัพพอร์ตแม่นเจ้าเฮ็ดนำเราดีเนาะ
เออก็ซ้ำพ่อแม่นเจ้าเฮ็ดนำเลาดีเนาะ
เนาะว่าแล้วแล้วก็เป็นแม่ยิ่งนะ
พูดแล้วแล้วก็เป็นแม่ยิ่งแน่
ผู้ว่านแล้วเราก็เป็นแม่ยิ่งเนาะเอ้ย <laughs>
ถามหยัง เจ้าต้องตอบข่อยตรงๆเด้เออก็ถามมาติล่ะข่อยบ่มีหยังปิดบังเจ้าดอก
ถามอีหยัง
ถามอีหยัง
เออเจ้าก็ว่ามาติล่ะ
เออเจ้าก็ว่ามาตีล่ะ
ข้อยบ่มีหยังปิดบังเจ้าดอก
ข่อยบ่มีหยังปิดบังเจ้าดอก
อีหลีเรื่องหยังข่อยเว้าได้ทุกเรื่องนั่นล่ะคันมันเป็นจริง อีหลี
อีหลีเป็นเรื่องหยัง
อีหลี
ข้อยก็เว้าได้ข้อยก็เว้านำได้ทุกเรื่องนั่นล่ะ
ข่อยก็เว้านำได้สุเรื่องหั่นล่ะคันมันเป็นความจริงอ่ะ
ถามมาแม่ เอาหัวหยัง
ถามมาแม่
ถามมาแม่
เอาหัวหยัง
เอาหัวหยัง
เอาจากหัวหยังถามเรื่องหยังเจ้าตั้ง
เอาจากหัวหยังเนี่ยเอาจากหัวหยังสิถามอีหยังหน่อยนี่
เอาอยากหัวอีหยังสิถามอีหยังเดี๋ยวนี้ เอา
ว่ามาพอจิถามว่าว่ามา ฮะ
ว่ามา
ว่ามา
ฮะ
ฮะ
โอ้ยก็ว่าไปแล้วบัดนี้เจ้าก็ได้
โอ้ยก็ว่าไปแล้วบัดนี้เจ้าก็ได้
โอ้ยก็ว่าไปแล้วบาดนี้เจ้าก็ได้
เอาไว้เจ้าก็สิคือกันนั่นตัว
เอา เอาว่าเจ้าก็สิคือกันนั่นตัว
เอา ห้วยเจ้าก็สิคือกันหันตัว
โอ้ยเนาะพ่อใหญ่ฮีโน่เอ้ยว่ามาตรงๆเลยนะมา
โอ้ยเนาะพ่อใหญ่ฮีโน่เอ้ยออกมาตรงๆโลดว่ามามา
โอ้ยเนาะพ่อใหญ่ฮีโน่เอ้ยเว้ามาตรงๆโลดนะ
มาเอาสั้นละไป
มาเอาจังซั่นล่ะไป
มาเอาจังสั้นละไป
บ่แม่นเลยเจ้าหยังบ่แม่นเลยเจ้าหยังมาเว้าเดี๋ยวนี้
บ่แม่นนี่เจ้ายังมาเว้าเดี๋ยวนี้
บ่แม่นเด้เจ้าเอาหยังมาเว้าเดี๋ยวนี้
เพิ่นสิโยนหอมจันหอมให้พ่อใหญ่สา แทน
นั่นเอาเจ้าคือสิว่าจังซั่น
เอาเจ้าคือสิว่าจังซั่น
เอาเจ้าคือสิว่าอีหยังจังซั่น
ข่อยบ่ได้สนิทใจกับเลาแหมถามว่าเลางามบ่งาม
ข้อยบ่ได้สนิทใจกับเลาแหมถามว่าเลางามบ่ก็งาม
ข่อยบ่ได้สนิทใจกับเลาแหม คันสิถามว่าเลางามบ่ก็งาม
ถามว่าข่อยมักเลาบ่คันเลาเป็นไทบ้านดอนแคนนั่นข่อยยอมรับ
ถามว่าข้อยมักเลาบ่คันเลาเป็นไทบ้านดอนแคนนำกันนั่นข่อยยอมรับ
ถามว่าข่อยมักเลาบ่ คันเลาเป็นไทบ้านดอนแคนนำกันนั่นข่อยยอมรับ
ข่อยคิดว่าข่อยบ่ถึงเขาดอกพ่อใหญ่ฮีโน่
ข้อยคิดว่าข้อยบ่ถึงเขาดอกพ่อใหญ่ฮีโน่
ข่อยคิดว่าข่อยบ่ถึงเขาดอกพ่อใหญ่ฮีโน่
แม่น
แม่น
แม่น ผู้คนต้นต้นขอเชิญมาลำ
เศร้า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 เจ้าอย่ามาโยกข่อยใส่ข่อยเฮ็ดนำบ่เป็นดอกข่อยขออยู่จังซี่ซะ
เศร้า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 เจ้าอย่ามาโยกข่อยใส่
เศร้าเศร้าเศร้าเจ้าอย่ามาอยู่ข่อยใส่ข่อยเฮ็ดนำบ่เป็นดอกข่อยขออยู่จังซี่ซะไป เดี๋ยวข่อยเข้าไปของเกี่ยวนำ
ข่อยขออยู่จังซี่ซะข่อยเฮ็ดนำบ่เป็นดอกข่อยขออยู่จังซี่ซะแม่นอีหลีเซาเว้าเซาเว้ามันเป็นไปบ่ได้ดอก
แม่นอีหลี
แม่นอีหลี
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม
แม่นอีหลีเซาเว้าเซาเว้า มันเป็นไปบ่ได้ดอก
อีหลีเฮ้ยเอา
อีหลี
อีหลี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
อีหลี
มันสิมีเว้ยเด้เอาไหมเด้อ อีหลีเว้ย
อีหลีเว้ย เว้ยแบบนี้หรือเว้ยแบบใด
บ่ถืออีหลีเว้ยนะ
โอ้ เดี๋ยวเย้ย
อืม
อีหลีเว้ย มาสร้างว่า
ปล่อยมันค่อยค่ำเลยเด้นี่เขาสอนจังไดล่ะนี่ฮะ
ว่ามันค่อยค่ำแล้วเด้นี่เขาจะจะได้ล่ะ นะ
ห่วยมันค่อยค่ำแล้วเด้นี่เขาสิเอาจังไดล่ะ ฮะ
นอนจากนั้นมันกลางโคกเด้นี่
นอนจะได้มันกลางโคกนี่
นอนจังได้มันกลางโคกเด้นี่
อีกไก่ปานใดจังสิเขาหน้าเพียงวะ
อีกไก่ปานใดจังสิเขาหน้าเพียงวะ
อีไก่ปานใดจังสิเขาหน้าเพียงวะ
เออก็หาว่าอยู่ใช่ล่ะเถียงหน้าเถียงใดล่ะ
เออก็หาว่าอยู่
เออก็หากว่าอยู่ ใส่ล่ะเถียงหน้าเถียงใดล่ะ
ไปบักลาไปเฮ้ยเฮ้ยยาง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 ลูกยางไปไปไปบักลา
มาเวลาไปเฮ้ยอะไรวะ
ไปบักลาไปเฮ้ยเฮ้ยยางยางลูกยางยางยาง
ไปสิสมัยละ
ไปไปไปไก่สิได้เศร้าเมื่อยละละ
โอ้นั่นบ่แม่นที่ป้ากล้วยพร้อมนั่นเอาเถียงนั่นล่ะเนาะเฮาเนาะ ไอ้สาโอ้นั่นบ่แม่นที่เอาเถียงนั่นล่ะเนาะเฮาเนาะ
โอ้นั่นบ่
โอ้นั่นบ่
เอาเที่ยงนั่นน่ะเนาะเฮาเนาะ
เอาเถียงนั่นละเนาะเฮาเนาะมีปลากล้วยพร้อม
ไปบักลาไปไปไปเฮ้ย
ไปบ่ล่ะไปไปไปเฮ้ยเฮ้ย
ไปบักลาไปไปไปเฮ้ยเฮ้ย ไปยางยางเฮ้ย
มันบ่เข้ามามันบ่แล้วแล้วสิมาเก็บนั่นเก็บนี่นำแน่ อ่านเสียงซอยนั่นนี่แน่มันบ่เข้ามาเลย
หลายเสียงเนาะ
เป็นมา ระยะนี้เป็นมา